สวัสดีครับพบกับบ่าวมลฟาร์มครับวันนี้จะมาแนะนำยาทาหน้ายางสูตรประหยัดครับ ถ้าใช้ป้องกันโรคหน้าหนาวในยางพาราครับ ยาที่ใช้ก็มียา นี่ครับ อาร์ อี เอส อันนี้ก็คือดินเด้งครับ ดินเด้งสำหรับฐานะย่างเกรด เอ ครับ นี่ครับค่าอยู่ห้าหลูโรยครับอันนี้ รายละเอียดก็มีด้านล่างครับ นี่ครับรายละเอียดอ่านดูได้เลยครับ นี่รายละเอียดของยาครับ ก็สามารถอ่านดูได้เลยเดี๋ยวไปดูวิธีการผสมยากันเลยครับ ใช้น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าทั่วไปครับ น้ำเปล่าใส่เลยครับ แล้วก็ใส่ยา อาร์ อี เอส ครับ ปกติน้ำหนึ่งลิตรจะใช้ยาประมาณ หนึ่งช้อนชาครับ อันนี้น้ำเราครึ่งลิตรเราก็ใส่โดยประมาณไปเลย ครับใส่ไปเลยครับ มันจะใส่ยา อาร์ อี เอส แล้วก็ใส่ดินเด้งครับ นี่ครับดินเด้ง ใส่ถึงหลองก้วนดูแลก้นครับ ว่าดินแดงที่เราใส่พอดียังครับ ควรในหญ้าดินแดงละลายข้าวก่อน เอาประมาณนี้ได้แล้วครับดูครับให้มันพอติดไม้ครับ ให้พอติดไม้ปานนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ หรือถ้าเคยชอบแบบเข้มๆก็ใส่ดินแดงเยอะเข้าไปเลยครับ เพื่อที่ดินแดงก็หน้าดีครับ ใส่ก่อน ใส่แล้วก็กวนให้เข้ากันเลยครับ เพียงเท่านี้เรียบร้อยครับวิธีการ ผสมยาเดี๋ยวไปดูวิธีการทากันเลยครับ วิธีทายาหรือหญ้าครับนี่ครับ หญ้าอาลีเอเทส้มดินแดงครับเราต้องกวนไว้ตลอดครับ ถ้าไม่กวนดินแดงไม่จะหนอนทองครับวิธีการทาก็ จุ่มหญ้าครับ ปาดหน้าแล้วก็ทานี่ครับ ให้ติดแดงแบบนี้ครับแล้วก็ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปครับ นี่ครับต้นต่อไป จุ่มหญ้าแล้วก็ทาครับ ทาทั่วบริเวณเลยครับแต่เป็นรูครับ นี่ครับสังเกตดูได้ครับตอนนี้มีการทาตลอดครับนี่ทารบเร็วครับ ทารบนี่แล้วครับ ทาทั่วครับตลอดหน้าถังมุม ต้นย่างเลยครับถังหน้าย่าง วิธีการทาดินได้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ